สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ ยี่สิบห้า การสร้างตราสินค้า เรื่อง จุดเริ่มต้นในการสร้างตราสินค้าสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาศึกษาเรื่องตราสินค้ากันนะครับ เพราะในการทำการตลาดกันในปัจจุบัน การสร้างความแตกต่างเหนือคู่แข่งขัน เป็นวิธีการที่นักการตลาดส่วนใหญ่ชอบที่จะดำเนินการนะครับ ในการสร้างตราสินค้านั้น คำว่าตราสินค้า แบรนด์ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่โลโก้ ชื่อบริษัท หรือสัญลักษณ์ของบริษัทเท่านั้น แต่คำว่าตราสินค้า มีอะไรที่มากกว่าที่ผมจะกล่าวถึงนะครับ เพราะในโลกปัจจุบัน ตราสินค้าจะเป็นเครื่องมือที่ดีในการสื่อสารไปยังกลุ่มลูกค้า เพื่อก่อให้เกิดการรับรู้ของลูกค้า ต่อความเป็นตัวตนของบริษัท หากนักการตลาดสามารถสร้างตราสินค้าให้ลูกค้ารับรู้ได้ดีแล้ว จะสามารถทำให้เกิดการได้เปรียบเหนือคู่แข่งขันแน่นอน การสร้างการรับรู้ในตราสินค้า จะทำให้ลูกค้าเกิดการตระหนักรู้ และยอมรับในตัวสินค้ามากขึ้น ถึงแม้สินค้าและบริการของเรามีราคาสูงกว่าคู่แข่งขันก็ตาม ในเบื้องต้น หลายคนเคยสงสัยว่าในการสร้างตราสินค้าควรเริ่มต้นอย่างไร ง่ายๆเลยนะครับ ผมมีหลักการเบื้องต้นมาให้ผู้ประกอบการลองคิดและทำดังนี้คือ ให้ผู้ประกอบการลองคิดและทำดังนี้คือ หนึ่ง สร้างความแตกต่าง และนำความแตกต่างมากำหนดความหมายของตราสินค้าของบริษัท สิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่ผู้ประกอบการต้องคิดให้ออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องทำให้เกิดความแตกต่างเหนือคู่แข่งขัน เช่น ตราสินค้า ที่ผมชอบใช้เป็นประจำ ที่เจ้าของธุรกิจนำมาใช้ในการสร้างตราสินค้าได้ดี เช่น การขาย ยำ ที่ไหนก็ขายเหมือนกัน แต่ถ้าต้องการทานยำ ที่มีรสชาติความเป็นมาตรฐาน ต้องที่ดีแซ่บนะครับ เพราะผมเคยถามลูกค้าหลายคน เวลานึกถึง ยำ เราจะนึกถึงใคร เราจะต้องทำให้ลูกค้าทุกคนนึกถึงดีแซ่บนั่นเอง ซึ่งตราสินค้านี้มีชื่อที่ดีและแตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างสิ้นเชิง เหนือคู่แข่งขัน จนถึงขนาดการสร้างการรับรู้ที่ดีต่อลูกค้า สอง การสร้างตราสินค้าให้มีความหมายที่มากกว่าตราของบริษัท ผู้อ่านหลายคนอาจจะงง ในความเป็นจริง แต่ความหมายเป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เพราะการสร้างตราสินค้า นักการตลาดต้องสร้างอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อบริษัท มันคงไม่ยากไปใช่ไหมครับ ขยายความได้ว่าการสร้างตราสินค้าจะต้องสร้างจากภายในสู่ภายนอก ความหมายและความต้องการในการสื่อสาร ความหมายของตราสินค้าต้องมีความโดดเด่น แปลก แตกต่าง เป็นจริง และจับต้องได้ บุคคลกลุ่มแรกที่เข้าใจ และสามารถนำตราสินค้ามาใช้ก็คือ พนักงานการตลาดของบริษัทนั่นเอง นักการตลาดจะต้องมีความเข้าใจในการสื่อสารในเรื่องตราสินค้าเป็นอย่างดี เพราะประการด่านแรกที่ลูกค้าจะตระหนักและยอมรับในตราสินค้าได้ ย่อมเกิดจากนักการตลาดนั่นเอง ดังนั้น การสร้างตราสินค้าของบริษัทต้องสร้างมาจากตัวของบริษัทที่เกิดจากพนักงานทุกคนในบริษัท เมื่อนักการตลาดมีจุดเริ่มต้นต่อความคิดเบื้องต้นแล้ว นักการตลาดต้องดำเนินการก็คือการสร้างโลโก้ สโลแกน หรือ Contact Point จากบริษัทไปยังลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ สี หรืออื่นๆเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องสอดคล้องต่อคอนเซปต์ของบริษัท เพราะหากตราสินค้าไม่สอดคล้องกับแนวคิดในการดำเนินธุรกิจ ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ